ทุกคนอาจจะรู้ว่าใครที่อยู่หลังกล้อง
นี่แหละครับคนหลังกล้อง
ผู้ใดอยู่หลังกล้องมัน
วันนี้เราก็ไม่ได้มานั่งกินกันเฉยๆเรามีประเด็นเรื่องที่จะมาคุยกันด้วยนะ
ใช่เราจะคุยเรื่องการเมือง
นางแมง
เอางั้นเลยเหรอ เอางี้ครับ อ่าฝากให้ผู้ชม คอมเมนต์มาแล้วกัน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องว่าหลังโควิดหายเนี่ยเราจะไปไหนกันดี
Okay.
อ่าสิ่งแรกที่คุณจะทำเนี่ยคุณจะไปไหนกันดี คุณอยากจะทำอะไรกันดี
คำถามผมผมก็ไปจัดเด็กแหละครับผม
มึงก็
อ่ะ
โอเค
แล้วผม มาเลยเปีย เนื้อย่าง
เป็นจะเสียบเนาะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
เปิดช่องไหม
อ่ะแล้ว ยำก่อน คอนอ่าน เออสวัสดีครับ ผมพบกับช่อง TBJ เอาไว้เชียวนะครับวันนี้
วันนี้ได้อะไรกิน
แดกหมูกระทะ
อืม
โอ้ยคือมันดำใช่ไหมวะ
โอ้ยมา มาของน้ำดำ
มึงนี่ของดำตลอดนะมึงชอบของดำมึงติดของดำ
เอาเลยครับนี่
อันนี้คืออะไร
อันนี้หอมเอเลี่ยน
บอกไม่ใช่แล้วเอเลี่ยนมาแล้วคลิปที่แล้วแล้ว อี พี ที่แล้วแล้วต้องมาเอเลี่ยนแล้ว
อยากเข้ามาเอเลี่ยนนี่
ร้อนร้อน
กูไม่บ้าแล้ว อันนี้กูไม่บ้าแล้ว
เออ
อันนี้อันนี้
อ๋อ วันนั้นบ้า
อืมอันนี้คนที่
อันนี้อะไรกุ้งกุ้งเอเลี่ยนนี่
อันนี้นะครับ
อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นกุ้งเบตงครับ กุ้งเบตง
เบตงก็มาอ่ะ
คือ
อืม
ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้หัวขาด
โอ้
กุ้งเบตง
เออ มาครับผมจุจุจุเฮ้ยจ้วงจ้วง ทางตรงก็ต้องอ้อม
หมับ เออ กระแสบตะมึงละกูไม่ได้แดกเนาะ
อันนี้ครับ อันนี้ดูนี้ดีกว่า
นี่ อันนี้คืออะไรพี่
เออกินไว้อันนี้กินไว้เอาตักก่อนฮะ
อันนี้คือ
หมู
หมูกระทะนะครับผมวันนี้โหโคตรดำ
ทำไมมันดำนะ
หมูดำ
ขามันแรงขามันแรง
ไป
ทานแรงพี่
แล้วให้ใช้ถ่านไฟฉายตาโคบเผาเนี่ย
ไปไป
มันใช้ได้ด้วยเหรอ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้มาก่อนแล้ว
เออ เอาแท้แล้วเด้อ เอาแท้แล้วเด้อครับท่านผู้ชม
มาแล้วนั่งนั่งดีๆบ่อย
เดี๋ยวยังไงไปเปิดพัดลมก่อน
เห็นมันสแต็กก็หิวขึ้นกันแล้วครับผม
ทุกคนอาจจะรู้ว่าใครที่อยู่หลังกล้อง
นี่แหละครับคนหลังกล้อง
ผู้ใดอยู่หลังกล้องมัน
วันนี้เราก็ไม่ได้มานั่งกินกันเฉยๆเรามีประเด็นเรื่องที่จะมาคุยกันด้วยนะ
ใช่เราจะคุยเรื่องการเมือง
นางแมง
เอางั้นเลยเหรอ เอางี้ครับ อ่าฝากให้ผู้ชม คอมเมนต์มาแล้วกัน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องว่าหลังโควิดหายเนี่ยเราจะไปไหนกันดี
Okay.
อ่าสิ่งแรกที่คุณจะทำเนี่ยคุณจะไปไหนกันดี คุณอยากจะทำอะไรกันดี
คันถามผมผมก็ไปจัดเด็กแหละครับผม
มึงก็มีแต่เรื่องเดียว สำหรับสาวๆนางน้องนางแบบนะที่ให้มันถ่ายนะใครจะให้มันถ่ายหลังโควิดเป็นคนแรกนะโดนจัดไม่รู้ตัวนะไอ้เนี่ยนะ
จัดมาครับผม
หอม
พี่ก็
หอมเอเลียน
ก็อย่าว่าบาปผมหลาย <laughs> ผมคนดีครับผมผมผมคนดี
มึงอ่ะ หลังประกาศปลดล็อกเคอร์ฟิวแล้วเอามึงจะไปไหน มึงว่ามึงจะไปไหน
เป็นพลามณี
อืม
ไม่ต่างกันกับกูเลย
ธารามณีนะครับแต่หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในบุรีรัมย์อาจไม่รู้นะมันเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งนะ
มันเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยว
เป็นน้ำตกแห่งหนึ่งเป็นน้ำตกแห่งหนึ่ง ซึ่งน้ำตกนี้มันตั้งอยู่ในหมู่ในในตึกด้วยเออเป็นน้ำตกเทียมนะเป็นประมาณเนี้ยน้ำตกเทียม
หมู่เกาะครับอ่าฮาวาน่าครับผม
เขา เขามีร้านอาหารด้วยข้างในในน้ำตก
ใช่มีส้มตำไหมวะ
มี
เฮ้ยนี่รู้ทุกเรื่องเลยว่ะ
รู้
กูเห็นเข้าไปเขาตำป๊อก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 เนี่ย
ไปบ่อยไง ไปบ่อยไง
มึงอ่ะ
ตำจนสะเทือนอ่ะ
แต่ผมชอบการแช่น้ำ ชอบการแช่น้ำในในน้ำตกธารามณีมาก อะไรประมาณนี้
อืม
การแช่น้ำน้ำในนั้นก็คือคล้ายๆกับน้ำพุออนเซ็นอะคล้ายๆน้ำพุ
มีปลาตอดไหมพี่
มีมีมีปลาใหญ่นะ
เออ
แต่ตอนไม่เจ็บนะ
ต่อต่อไปเก็บต่อเสียวเลยตัวนี้ปลาพวกนี้ต่อเสียวมาก อืม
อืม
อุ้ยคำมีไงเฮ้ยเฮ้ย
คำปม
อืม
ส่วนของผมผมคิดว่าผมจะไป หาที่เหมาะๆสักที่หนึ่ง แล้วก็
ชักเบ้า
ไม่ใช่ กางเต็นท์เนาะกางเต็นท์
แล้วก็นอนชักเบ้า
แล้วก็เผาเต็นท์ครับเผาเต็นท์ทิ้งแม่งเลย
เพื่อ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปหาที่เหมาะๆสักที่หนึ่ง ผมจะตัดไม้ไผ่ไปหนึ่งลำนะ ผมจะตัดไม้ไผ่ไปหนึ่งลำ
พร้อมฟอย
เจาะรูเล็กๆสักหน่อยหนึ่ง
ว้า
แล้วผมก็จะอยู่ในเต็นท์คนเดียว
อืม
อ่าแล้วผมก็จะผักไปไม่ต้องเยอะเหมือนกับผักพวกนี้หรอก
ไปต้มกิน
เพราะว่าผักแห้งไป ผักผมผมนี่ชนิดนี้คือผักที่ห่อไปได้
ไอไอไอที่เอาไม้ไผ่นี่ไปทำข้าวหลามเหรอ
เผาข้าวหลาม
ประมาณนั้นครับเป็นประมาณนั้น
เผาข้าวหลาม
แล้วผมจะอยู่ในเต็นท์นั้นคนเดียวแล้วผมจะเผาผักอยู่ในบ้อง บ้องไม้ไผ่อันเนี้ย คนเดียวแล้วผมก็จะเหวอคนเดียวอยู่ในนั้น
ว่า มาพี่น้อง กิน
พูดพูดไปแล้วคิดถึงงานพันลำเนาะ ไหนว่าจะมีเมื่อไหร่ไม่รู้
กินเนื้อย่างน้ำกัน
งานพันลำบุรีรัมย์เนี่ย
ไอปีปีที่แล้ววันไหนวันนี้ไม่ใช่เหรอปีที่แล้ว
เฮ้ย เหลือเพียงเท่าไหร่เอง
มันมันวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวัน
อ๋อ
เป็นวันเอ่อ พันลำโลกของใช่ป่ะ
อยู่ไหนวะ
น่าจะใช่ครับ
เป็นพันลำโลก
อยู่ไหน
เป็นวันก่อตั้ง ไม่รู้เลย
ไม่ก็เห็น story เอ้ย ไอความทรงจำเมื่อปีที่แล้วมันก็
อืม
ช่วงนี้แหละพันลำอ่ะ
ให้วันที่ยี่สิบ
อยากไปพันนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเป็นวัน
อืม
เออวันนี้ พอดีเมื่อเย็นเราไปเดินสำรวจหา location หา
น้ำมันสู้เลย
location ที่จะทำคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์หนึ่งผมไปเจอ location location หนึ่งนะ location นี้น่าสนใจมาก
บอกเล่าเดี๋ยวครับผมฟังภาษาไทยบอก
ผมไปเจอ location นี้มาน่าสนใจมากไปเจอสถานที่มา
บอกเล่าเดี๋ยวบอกครับผมฟังบอก
ช่วยพูดไม่เป็นเนาะ ตรงนี้นะครับ
อ่า
เราไปเจอสะพานสะพานหนึ่งซึ่งใต้สะพานเนี่ยใต้สะพานมันก็จะมีน้ำเนาะตรงนี้ก็จะมีน้ำไหลผ่าน พอดีเมื่อเย็นผมพาหมาไปเดินเล่น
เราจะพาสาวๆไปใต้สะพาน
อืมเราจะไปใต้สะพานนี้กันเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเราเจอกันแน่ อี พี หน้า ผมจะไปแล้วผมไม่เห็นปลาเต็มเลยอืม ใต้สะพานนี้ปลาเต็มเลยเราจะไปสำรวจกัน
รู้สึกอะ
แล้วไปเอาชีวิตรอดหนึ่งวันใต้สะพาน อืมเอาชีวิตรอดหนึ่งวันในใต้สะพานนี้ เราจะไปสร้างที่พักกัน ใต้สะพานเนี่ย
เอาชีวิตรอดใต้สะพานไม่ยากพี่
คือ อ่ะ
มีแก้วใบเดียวก็ได้แล้วพี่
ใช่อยู่ทั้งยิ้มทั้งวัน
อืม หาว่าไปทั่ว
โจโจอีกสักคำนะเอ้ย
เราจะไปทำอย่างนี้
หวานแซ่บ อืม
เราเตรียมอุปกรณ์ยังชีพไปไม่กี่อย่างพอ เพราะว่าผมคิดว่าใต้สะพานนี้มันมีน้ำไหลแล้วมันก็มีปลา
เราจะเคี่ยวกับน้ำแข็งไป
อ่าไอ้พวกนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอย่างหนึ่งเนาะ เราจะไปตกปลาอยู่ใต้สะพานใช้ชีวิตอยู่ใต้สะพานเหมือนกับคนคนไร้บ้านอ่ะอ่าประมาณเนี้ย หนึ่งวันเอาชีวิตรอดตรงนั้นเดี๋ยว อี พี หน้าไปดูไปเจอที่ตรงนี้มาเหมาะมากก็ต้องดูอีกอย่างหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยตรงใต้สะพานนี้ด้วยเนาะเนื่องจากใต้สะพานเนี่ยเป็นแหล่งรกร้าง
อาจจะมีงูเหลือม
อาจจะมีงูมีอะไรพวกนี้เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมการเอาไว้สักนิดนึง
เราจะเผางูกิน โอ้ยหอนกับหอนแซ่บกับแซ่บ
สำหรับเราตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงกักตัวเราก็ไม่ได้ออกไปไหนจากบุรีรัมย์เลย เพื่อนๆชาวบุรีรัมย์อยากให้เราไปที่ไหนเนาะอยากไปในบุรีรัมย์อยากให้ไปถ่ายทำตรงไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยมีคอนเทนต์ดีๆแนะนำมากันได้ใต้คอมเมนต์นี้เนาะ
อยากให้ไปจับเด็กแถวไหนครับ
อยาก
ช่วงนี้สถานการณ์นี้
อยากให้เราไปจับที่ไหนจับเด็กที่ไหนก็บอกนะครับผม
หัวสมองก็มีแต่เรื่องพวกนี้แหละครับพวกคุณนะครับ
เออ
ใช่
หัวสมองมีแต่เรื่องพวกนี้แหละครับ
ของขาดพี่ของขาด
ว้าว ของขาดมานานละ เอาไข่ไหม
โอ้ดูหอนแต่ว่า
ไข่มา
อันนี้ก็ ให้ผู้ชมไป
ไปแล้วพี่น้อง
พัก
กินข้าวน้ำกัน
ให้ให้เพื่อนไปอันยังวะ พบกับสิ่งที่มีสาระนะครับผม <laughs> อันนี้ไม่มีสาระ
ว่ามีอย่างไรพี่น้องมานั่งแดกหมูกระทะอยู่เบิ้งซื้อๆนี่แหละมาเบาเรื่องมาไหวกันสายทรงสายสี่ มาถามปัญหากันว่าเออโควิดโควิดหายนี่สิพากันไปเที่ยวไสสันดอก
อืม
ผมจะเลือกพุละซ่องพุละอันดับแรก ว่ามีอย่างไรดอกผู้ใส่ แนวเดียวเท่านั้นแหละครับเออ
ไม่เรื่องเล่าก็เรื่องนี้
เรื่องเราก็เรื่องนี้ แซ่บแซ่บ
อ่ะ
ไป
ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจเลยครับ
ไปหาเบื้องหนังโปรซูกันกูบอกเรื่องซีแล้ว
กลับไปนอนชักว่าวด้วยครับ
ใครจะตกเบ็ดก็บอกผมได้ผมผมมือตกเบ็ดแห่งประเทศไทย
แล้วนี่มือมืออะไร
มือตก ส่งมุกให้กูเรียกคนกูไปมาเป็น อันนี้คือไข่นะครับอันนี้ไข่นกกระจอกเทศนะฮะ
ไอ้จระเข้
อ๋อ
อ๋อก็มีจระเข้มีนกกระจอกเทศด้วยกันตัว ไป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 เถอะทุกคนไปโอ้ย ให้เขาไปเบิ่งเรื่องมีสาระซะ
นี่ครับนี่ครับ
ไปไป
นี่ครับอืม โอ้จะกันเรียกอะไรเงี้ย
ปวดแม่มึงเลย